เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มผู้ติดตามนะครับของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มียอดผู้ติดตามน้อยนะครับเราอยากจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ kmmtth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลแล้วก็ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับสามารถมั่วได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กนะครับที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ2ช่องนี้แล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากเนี่ยก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดย้อนกลับมาเลยนะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้เลยนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmtth.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้นะครับหรือว่า ยังเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับแต่ยังไม่มียอดจำนวนเงินนะครับก็ให้กดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้เลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เลือกใช้นะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับอันนี้ใช้ได้ทุกธนาคารนะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่องทาง QPay นะครับในช่องทางนี้นะครับจะสามารถใช้ได้หลายช่องทางมากเลยนะครับก็จะมีเป็นการสแกน QR Code นะครับTrueMoney Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมเนี่ยก็สามารถใช้กันได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการโอนเงินแนบซิมนะครับอันนี้ก็ใช้ได้ทุกธนาคารนะครับก็มาเข้าล็อกเลขบัญชีตรงนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ ในทุกช่องทางนะครับเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างแบบนี้นะครับผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นได้เลยนะครับ แล้วต่อมานะครับไปกดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่เลยนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับจะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับคุณผู้ชมก็คลิกเข้ามาที่ TikTok เลยนะครับ แล้วเราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้นะครับเราจะเพิ่มยอดผู้ติดตามเนี่ยก็เลือกมาเป็นตัวที่2ตรงนี้นะครับเพิ่มผู้ติดตามนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อเลยนะครับ ในบริการจะมีอยู่หลายบริการนะครับให้เลือกใช้เนี่ย ก็จะมีความเร็วของบริการที่แตกต่างกันแล้วก็จะมีเรทราคานะครับของบริการที่ต่างกันนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็น บริการตัวไหนนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวที่2เลยนะครับก็จะเป็นบริการตัวแนะนำนะครับก็เลือกเข้าไปนะครับ พอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยแล้วนะครับด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับ ตรงนี้นะครับก็แนะนำนะครับให้คุณผู้ชมนะครับอ่านตรงหมายเหตุกันไว้ด้วยนะครับ แล้วต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok นะครับแล้วก็มาที่หน้าโปรไฟล์ที่เราต้องการจะเพิ่มนะครับยอดผู้ติดตามนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับหน้าโปรไฟล์ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็นำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนี้ครับเขาบอกขั้นต่ำมาที่10นะครับถึง100,000นะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามไปเท่าไหร่เนี่ยก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับก็จะใส่เป็นที่50เลยนะครับแล้วก็กดสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยกันแล้วนะครับจะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ แล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนำมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ ในหน้านี้นะครับจะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมาแล้วก็ตรงนี้จะเป็นลิงก์นะครับของโปรไฟล์ที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์โปรไฟล์ที่คุณผู้ชมใส่ถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าไม่ถูกต้องนะครับยอดผู้ติดตามจะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้ต้องเช็คดีๆเลยนะครับ ต่อมานะครับตรงนี้นะครับจะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับก่อนที่จะกลับไปดูนะครับยอดผู้ติดตามใน TikTok ของเรานะครับผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์กันก่อนเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับถ้าเกิดมีปัญหาในการใช้งานนะครับหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ ก็ให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มา ที่เมนูติดต่อมินนะครับก็จะมีให้เลือกติดต่อมิน2ช่องทางเลยนะครับก็จะมีตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับ ตรงนี้ก็เลือกติดต่อมินกันไปได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีปัญหาอะไรนะครับ แล้วต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับ เราอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับไปได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยก็ กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ ในเมนูนี้นะครับจะมีลิงก์อยู่ตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะเพื่อแชร์ลิงก์ให้กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับ ที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยไปได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำนะครับถึง 5% กันด้วยนะครับ แล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนำมาดูที่เมนูการคืนเงินตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับกดยกเลิกนะครับออเดอร์มานะครับก็เขาก็จะคืนเงินนะครับเข้า user ที่เราใช้ตรงนี้เลยนะครับเราก็จะมีรายละเอียดนะครับของออเดอร์ที่ยกเลิกนะครับให้เราดูด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ แล้วต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดผู้ติดตามนะครับอยู่ที่56 คนนะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้นะครับยอดผู้ติดตามของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง158กันเลยนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ขึ้นมาเยอะด้วยนะครับเขาก็แถมให้เราด้วยนะครับก็อาจจะมีขึ้นเยอะไปบ้างนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจไปเนี่ยถ้ายอดผู้ติดตามขึ้นเยอะไปเนี่ยก็ทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีมากๆเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ